ค่ะ ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่อง โอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้ มื้อนี้ค่ะซอยจุ๊ค่ะซอยจุ๊นี่ค่ะเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง กับแจ่ว แจ่วข้าวคั่วเอาบ่ มามาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ฝูงบินต่ำก็หลายหลายค่ะมื้อนี้โอ้ย ตับ ผักเฮาก็มีหลายอยู่ค่ะ คุณเลือด มีแตงแล้วก็ ถั่ว แล้วก็ มะระขี้นก กับผักชีลาว มามาค่ะแซ่บๆก็โอ๋เอ๋ค่ะบ่เว้าหลายค่ะมื้อนี้ กินค่ะกับของเขาเฮา <laughs> อันดับแรกก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะกับคนที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ อืมแต่ว่าโอ๋เอ๋ก็ขอดับคาวหน่อยเด้อค่ะ ขอดับคาวก่อนค่ะ มามาค่ะ บ่ได้เอิ้นแมงวัน <laughs> บ่ได้เอิ้นฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำนี่มาเร็วแฮง คำแรกค่ะกับตับกับ ค่ะ อืม ฝูงบินต่ำหลายแฮงค่ะมื้อนี้ แจ่วเฮาแบบขมๆเลยค่ะ ก็บ่คือ ร้อนหาแบบห่อ เดี๋ยว อืม พอดี พอดีอ่ะ พี่ เอฟ ซี มันขอมานะคะว่าอยากให้โอ๋เอ๋กินซอยจุ๊ ให้เบิ่งนะคะ จัดให้แล้วเด้อค่ะ ใส่กับแจ่ว แจ่วเฮาเฮ็ดแบบ ขมๆอะค่ะ มันแจ่วเฮา อืม อืม เนี่ยแบบสดๆเลยค่ะ ผักกาดหิน อืม ผักกาดหินหินสุดยอดเลยค่ะหินสมชื่ออยู่เลย ไม่สิเอาหน่วยนี่ผสม หัวสิเลยค่ะ อืมปรุงเป็นจำ ร้ายค่ะ ก็ขอบคุณที่ ช่องใช่หลายเส้นแนวด้วยค่ะคนส่งเสือมาให้โอเอไซนะคะ อันผู้ใดสนใจก็ขอ คันผู้ใดสนใจอันเข้าไปอันสั่งซื้ออยู่เพจเพิ่นด้วยค่ะ เพจอันใช่หลา Channel ด้วยค่ะ ค่ะเสือเบือเรื่อง งามค่ะแบบงามเลยค่ะ เบิ่ง หัวตับ ได้เจ้าอะไรบ่ อืม ฝูงบินต่ำก็หลายๆเนาะค่ะ ฝูงบินต่ำ ใส่ลูกโดดไปลวกอืมหอนค่ะ มันเนี่ยว่าอะไรกับมันคำคมนะคะ ดูนะ อ้ายซอยเขาแต่ว่าน้องซอยจุว่าซั่น <laughs> ม่วนอยู่ผู้เดียว ม่วนอยู่กับฝูงบินต่ำ อืม เหลือทำเนาะ แซ่บแม่งค่ะ โอ้ย จัดให้เลยจัดให้เลยเด้อค่ะ พี เอฟ ซี ที่ขอมาบอกว่าให้โอ๋เอ๋อันซอยจุ๊ให้เบิ่งนะคะ อุ้ยโอ๋เอ๋ก็กินได้ซ้ำนี่ละค่ะมื้อนี้ โอ๋เอ๋ก็ขอฝากช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel นำด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปมื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ